ใหม่ใหม่ ใหม่ใหม่คันเต้าเจ้านั้นใหม่ใหม่ สาวส่งสิลายสิมาเปิดเต้าแล้วเด้อทาน ใหม่ๆนะครับพี่น้องใหม่ๆสมาจอหูน้อยแท้อีน้อย
เจ้าก็ได้เผา
กราบสวัสดีเอฟ
เขาได้อยู่บ่แหละ
ซี ทุกท่านเด้อจ้า อีกรอบ รอบที่เท่าไหร่นะ
หายใจออกเหรอ
รอบที่เท่าไหร่แล้วน้องไม้รอบที่สี่เหรอ
อัน
สวัสดีรอบสี่พี่น้องเอ้ย ควัดเต่าควัดเต่า
มามาเด้อน้ำสั้นนะ
มันยังสิเป็นถ่านแล้วมันจะเป็นขี้เถ้า ป๊าดบ่ให้แตกเลยเหรอ
ขอข้าวมาไหม
สิบ่ให้แตกเลยเหรอ
บ่ ประเทศเธอนาจะไปก่อยจะเอาไปตั้งที่
อ่านักสิให้เป็น ประตูคือบ่เอาอันก่อนเอาอัน อันนั้นมาใส่เลยเฮ้ย
ใช่ค่ะ แต่อันนี้
บานพับ เนาะ <laughs> เอาบานพับมาใส่แล้วนะตอม
เจ้าคือบ่เสื่อมเล็กเลยแม่เที่ยว
เนาะ
แม่นเวลา เวลาเวลาอีนั่น เวลาแล้วเขาก็
เอาสวัสดีน้องหมายค่ะ
สวัสดีจ้า มานั่ง เอา
อืม
แล้วน้องงัวตกออกแต่เมื่อไหร่ ว่ามากับตามันตั้งใจอยู่ตอนออกมานะ
<laughs> เฮ้ยผู้พาน้อยเฮ้ย ผู้ชายน้อย
ไม่น้อยก็ได้ยนแต่แต่เป็นน้ำสดนะ
เย็นกับไป
ข้างหลังอะวะ
เอาค้อนตอกเขาให้มันเฮ้ย เป็นหยังดอก
อาผู้ชายแบบโลขึ้นเลยเป็นแขวมันอีกคนแห้งนะ
<laughs> เอาเฮ็ดหยังก็ต้องมีการลงทุนบ่แม่นบ่
ลงขึ้นลงขึ้นเรียกอื้อขึ้นได้
มาลุ้นกันมันจะเป็นถ่านแล้วมันจะเป็นอิหยัง
ไอ้มากบ้านไม่เห็นแถว
มันสิยังเป็นถ่านอยู่บ่อีน้อย
เมื่อสิไปเอาบุญนั่นน่ะคือมาซ่อนให้เด้อ
โหเจ้าของอะไรไปสู้เขา
ว่ายุบกับมาชวนเนาะ
กะลัดกันคนละครึ่งทางเหรอวะ
เจ้า เจ้าก็บอกว่าเอื้อตีในคลิปมาบอกตีแหละ
อืม
อืม
มันสิว่างมาเอาวะ
อานาริโอสวัสดีหรือยัง
ย่างบักต้อมนะก็ไปชง
สบายดี มาขุดเตา
มาขุดเต่าว่า
เอ้ย
จ้าสวัสดี
ละ
มาจกเตา
จ้า
อืม
มาขุด
จ้าบักต้อมนะขวาแต่มันไปส่งหินครับมันก็ยังไปส่งอยู่เชียวค่ะ
ว่าละมามาขุด เด้อต้อม เอาปัดไปแล้วแก้ไปหาน้ำเลยเด้อที่ไว้เฮือนบ่เอื้อนั่น
อืม
ปัดยังสิให้หมู่มาสู้อยู่พี่อยู่บุญอยู่ทั้งผู้ เจ้านั่นละย่างไปลาดอยู่ห้วยนั่นในครัวนั่นเขาสิมาลาดเอาใกล้ๆนึง
ย่างลงไปห่วย
เปิดยับออก
ไม่ไม่ ครับแก้มเจ้าดอกไม้ไหม
โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่เที่ยว
อุ้ยบาด อุ้ยยัง
มันใหม่เบอร์เราไปจ้าเฮ้ย
ยังงามอยู่เลยเฮ้ย
เจ้าคือพอนอนลง เดินเดินลงไม้
มันยังงามอยู่ไหน
ฟ้าคืองามแท้
ยังงานด้วย
อืม
แม่นยังเป็นแผ่นเลย
สวยอยู่ได้ผู้ มันแน่นเนาะ ปาดหูหนูมึงสิบ่ มึงสิเข้าได้บ่คำบ่จับน้องไม้ยัดเข้า
พอดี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 เฮ้ย
เพิ่นก็อื้ออื้อ
เขาได้ได้ ยังเต้นและหยาทั้งน้องงูน้องควายสิออกย้อนหัวกาอยู่ โอ้ มันมากระซา
ใส่ม่วนค่ะละบ่
มากระซามันเอาไปผูกแล้วก็ซีแล้ว มันดังตั้งตั้งนะเห็น มันล่นลงนะฮะเอาไปจับไปผูกแล้วก็ซี
เอาไปผูกใส่กระซีเลย
ว่าละ ว่าละบักกะสาพี่น้องเอ้ยแนวอบผิวน้องไม้เนี่ย
ว่ามากระซานี่ได้ยอดสังสาสังสาขี่รถจะไปแต่มันเข่าอยู่รถ
เอออุกหนะว่าแล้ว
อย่าคือน้องง่วอยากตกแล้วเข้าไปเผาเอานี่เฮ้ย
ย้อนอยู่บ่
เฮ้ยจังว่ามีตะกี้ดีชายลีได้เฮ้ยนะบนนั้นนะ
กูจะย่านมันรู้ได้มึงเจาะหูน้อยอะไรหรอ ได้บ่
น้องไม้กระสอบอยู่กับพุ่นน้องไม้ข้าจะสิไปเอาแล้ว
น้องไม้กระสอบมา
ข้าเจ้าบ่ท่านอยากเก็บแล้วข้ายับออกอย่าที่พุ่นโก้เจ้า
อันเลิก
เก็บโลด
โอ้โหอาพุ่น
หาเก็บแล้วกับพี่สองคนกับพี่อ้ายเด้อเอ้ยซีอย่านั่งเบิง
เอ้ยซีลองเพลงให้ผัง
เอ้ยซีจะร้องเพลงให้ฟังบ่ ร้องก็ร้องโชว์ อืมก็ยังงามนะเป็นแต่สิได้ลายอยู่นะ
น้องไม้จะสิเก็บทางใต้หรือทางเหนือ
แล้วแต่กล้องไว้โลด
ก็เอาลงไปทางใต้พละทางลมเพชรพัดไปพุ่นละเฮ้ยเอาทิ่มลงทางพุ่นแล้ว ไม่ไม่
เจ้าก็ให้เบา
ไม่ไม่คันแก้มอายดอกไม้ไม่
เจ้าก็สิยากแค่เจ้าจะไปบุญเจ้ากระจังเบาพ่อใหญ่สติ้งไปจมเจ้าเนาะ
สาวนักเรียนม.ปลาย ก็เป็นตะนาวแท้มันบักตันบ่โบตันบ่
แล้วพอตันนั่นเลยผู้ชนถ่ายนะ
จ้อยผลลงบุตัน
แม่นบ่ สาวนักเรียนม.ปลายยังหักไผบ่ทันได้
มันนับไป กินน้ำท่อม
ไปเอากระสอบมาอีนะ
บ่กินรถอะ
ใช่เอ้ย
กระท่อมอยู่ใช่นะ
แล้วแล้วเกี่ยว
น้องยังเรียนและยังน้อย
น้ำท่อมอยู่นี่แหละเพื่อนบักผู้บ่าวอุบลนี่ละ
อย่ามาอ้อยให้เพลอใจ
อันนี้แล้วควร มาปีนะแกว่าเต้นในกล่องเครื่องนี่ละแก
แม่นบ่
ไปห้องมากินน้ำกระท่อมอะไรจังไปเลยนะ
เออ
กินได้หรือชอบหรือเจ้า
ใช่เอ้ย น้องยังเรียนและยังน้อย
ถ้าปีที่ดังก็ไม่ได้มามันเปลี่ยนใจเนาะ
อย่ามาอ้อยให้ไปอุ้ยลมอะ ลมแรงจริงๆอย่ามาอ้อยให้เพลอใจผูนน้องโยนบำบำออกโลกค่ะ
แตกเบิดแหละ
แตกก็และแตกโล
เรียกบอกให้ห้าเสียกระตุกมากินเนาะ
โอ้ย
ระยานมันแตกไปไปเอา
เก็บมาเก็บ
แค่ยันตับ
ไปเอา
ใช้
อ่อนแอ
กระสอบมาเก็บ
กระสอบเดียว
ไปเอากระสอบมาเก็บ ไปเดี๋ยวนี้
เจ้ายันตับเจ้าอ่อนแอเจ้าปฏิบอกว่าผู้นี้ให้มาให้เจ้าอยู่
<laughs> กระสอบนะปลดเอาในหันบ่
ต้อม เออต้อม ไปที่เมนได้เลยไปเบิ้งดูเมนนะ
คนละสอบเด้อไฟสิเต็มก่อนกัน
ไปเบิ้งดูเมนด้านไผ่ใช่ไหม
โอ้ยคือโพสต์บ่ได้
ให้มันเป็นธาตุ
ฮะ
ให้มันเป็นธาตุ
มึงจะตะเอานะนี่บ่
โยมมันเอาแห้วเลย
แห้วแห้ว
ต้อมบอกไปเบิ้งนั่นน่ะเต่านะเขาแด
มันยังไม่เป็นทาน
ยังไม่ติดท่านในรถมันขวัญอูดเอาเลย
เดียว กระสอบเจ้าคือมิ้นคือ เฮ้ย
บ่แม่นจะได้พอเสียวกระสอบก่อนไปทองเอาขยะ
ฮะ
คอยแก้ขยะเอามาจูได้แล้วคอยเทเอาตัวผู้มันงามนั่นแล้วคอยก็มาห่อยไว้ กระสอบใส่ใบตองใบแตงใส่ตับมังหุ่งบุญนั่น
ข่อยก็ว่าอยู่
มีกินตับมังหุ่งยังแซ่บอยู่บ่จ๊ะ
อืมซีมึงดู
ข้าวผู้มักปลาแดกเนาะ
<laughs>
บ่ข่อยได้ข่อยได้กินหนัง
กินหนังเข้ม
คือหนังเน่าๆอ่ะ
บ่แดงนี่ใส่กระดูกหัวง่วออกมา แต่กหัวง่วนะข่อยก็ไปเผาในหันเนาะ
โอ้ ย
หอมสดชื่น
ข่อยเปิดบ่ได้เอากระสอบข่อยว่ามันแห้งแล้วมันยังเม็ดอยู่บ่
มันก็หอมสดชื่นดีนะ
เหม็น
เออกระสอบสุพวนย่อมาแล้วว่าอันไว้นะจุอันนี้เอาเนาะ น้องไม้เอ้าคันเมื่อยก็บ่ต้องเฮ็ดเด้อไปนั่ง โคเบิ่งปิ้งอันนั้นเด้อข่อยสิเก็บดอกผู้เกี่ยวข่อยเอาออกแล้วก่อน
เนาะ
สิพูดสิโก้นะ
เรากันกันเลย
สิเมื่อยอีหยังนั่งเก็บถ่านซื่อๆก็สิเมื่อยข้อยผู้นั่งจับกล้องพี่เมื่อยกว่าเพราะ เมื่อยกว่าอีก
บัดนี้ชัดจกเท่าออกไปแล้วมีอากาศกลับไปจู
ผู้บ้ากูมาอีกแล้ว
เยอะนะลิคนกลางนะ บ่าวต้องมาโยนเถอะเฮ้ย
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าหีห่าวโคย
มันก็บ่เยินได้ล่ะ
บักเลมอนบอกให้ผู้ยนนะ
ใช่เอ้ยเก็บสายตาใส่เด้ออาย
ซื้อคืออินเตอร์แท้
เลมอนเวลา
ห้าม
ป้า
เลมอน
หัวใจ
ซื้อมวนได้เลมอนเลมอนพระเจ้าสิว่าเขาพันเยิน
ยืนมายืนได้ยัยแตกสากไปทางหน้าผู้
มักเลมอน
ถ้าแม่นว่ารถดุดกับกันชนมัน
ต้นอะไร
มักเลมอนเนี่ยหมายถึงว่ามันกินเปรี้ยวบ่เฮ้ย
เฮ้ยกะแม่นวานว่าขึ้นรถใหญ่กับกันชน
เออมากันโซนมากันศาสตร์ซะ
กันชนแต่ว่าแขวเดไปทางหน้าคันตั้มกับแขวตั้มก่อน
<laughs> ใช้ไม้มึงน่ะถือออกมาอยู่
เอาว่า
นี่ไม่ใส่
สิบสี่เอาเศร้าสี่เอากับเอาได้คันแขวเยินนี่นะ
เอารถนะเฮ้ย
บ่ได้
มันสิได้เอาแขวมันตามเขา
คือบ่เอา
มันว่า
คะแนนมันห้ำมันบ่เยิน
เฮ้ยกระทำมันเยินยังว่ามันไปมาได้ได้ เออ
<laughs>
แขวมันเยินมันเอาลบขึ้นมาบ่ได้เด้อ
เอาลบคืนมาบ่ได้บ่
อันนั้นมันยังว่า
อุ้ยได้หลายเด้อนี่ได้หลายสอบเด้อนี่นะ เก็บไปเก็บไปเมียน่ะถือผ้าคาดท้องอยู่เฮ็ดบ่ได้มันคือฝุ่นสิเข้าดัง
อืมแม่นบ่
เมียสินั่งหอนสู่ฟัง
เมียถึงเดินออกแล้ว เดินคอกแล้ว
อืม ยังอยู่เฮ้ยยังอยู่ช่วงระหว่างต่อแข้งต่อขาอยู่ตอนนี้ก็ได้ ก็ก็ดูอยู่เด้ล่ะ
ได้ล้านกับสิพ่อได้เอาน้องไม้นี่แหละเฮ้ยจ้างน้องไม้แล้วไปเอาล้าน
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
เป็นแม่นบ่สิพอได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่แต่ว่าทำทกนมไม่ล้าน
ไม่เนี่ยมันคือบ่ดังปกติ มันดังอยู่ เซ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 โลโลโล
เฮ้ยมันทำงาน เที่ยวแบบพาพี่หลังเด้อ มันก็งามอยู่ได้ละเฮ้ย
ก็งามหั่นแหละ
ท่านนั่น
งามเบิดงามอยู่น้ำมันนั่นแหละ มาห้องใช่ไหม
ท้องกันไปแหงตัวเขาอ้อได้เด้อจังนั้นมันสิชุกก่อนไหม
มาต้องห้องใช่ไหมมือมันโด เก็บไปนะสาว กับพี่อ้าย ให้เอื้อยสำบายหน่อยวันนี้เอื้อยสำบายสำบาย
จ้าพี่นั่งสบายเลยพี่
อืม
เหรอ
เอื้อยจะได้สำบายสำบาย
อ๋อสมางามแท้
ว่าหรือบ่บ่แหวกว่าเอื้อมามารับเอาไปกินซี่นี่
ยังบ่ได้แล้วอยู่เนาะ
เขาก็ไปรับเอาบ้านน้ำแต่ว่าบ้านน้ำสิลงมาแต่ผู้
เออ เบานำมาหอดมือแรกนี่
เขาก็สิมารับยังน้องไม้
บ่
จะบ่เปลี่ยนชื่อ
<laughs>
ว่าน้องน้ำ
<laughs>
ให้เปลี่ยนชื่อบ่
เดี๋ยวแม่นะ
เจ้าบอกต้อมนะไปช่วง
ก็ชื่อที่ชื่อน้องน้ำไม้
แม่นจ้างนี่จ้างเอา
นี่ให้น้าต้อมเนี่ยไปส่ง
เที่ยวละห้าร้อยมันสิมาไปส่งมาเนาะ
โอ้ยมึงมึงมีเงินหาร้อยเด้อพี่ต้องสองร้อย
เออ เที่ยวละห้าร้อย
ลักร้อยกับเที่ยวละร้อยมันก็สิบ่เอามาใกล้ๆนึง
ผมไม่ให้เที่ยว
เนื้อเพลง
เราไปส่งอยู่จ้างน้ำจ้างน้ำมันลิตรหนึ่งปั๊ม น้ำน้ำพึ่งคือเข้าหนึ่งปั๊ม
น้ำมันลิตรหนึ่งพันว่าได้นะกันได้ผู้สร้างหินเจียงหุ้นไปน้ำมัน
เนื้อเพลงขวัญของเรียม
ได้ผู้สร้างหินกับวัดจุ่มเจียงหุ้นไปน้ำมัน แต่ว่าคันว่ารับไปส่งกันต้องให้ประกันเด้อต้อมเด้อจะไปส่งเด้อ
เก็บไปจ้าเก็บไปจ้าอย่าไปโทษลมค่ะถ้าไม่มีลมเธอก็ร้อนลีโอ เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้ฟัง
ไม่ต้องร้องเสียง
ร้องฉันอยากร้อง
ร้องทำไมมาเก็บทาน
ฉันว่าคนถือถือผ้าคาดท้องอะร้องเพลงลูกจังเกิดมาอารมณ์ดีอ๋อ
มาเก็บทานนี่ไม่ต้องร้อง
เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า ม่วนบ่ ฮะ
วันดู
เป็นเสียงของเรียมคนเก่าที่เฝ้าติดตามหาให้สุพรรณเอาคือหาให้ อเมริกาใต้ <laughs> อะไรอ่ะทำไมมันเป็นแบบนี้ <laughs>
มันไม่พูดคุยเหรอ
เอาใหม่ดีกว่า ฮะ
มันไม่พูดคุยกับเธอเหรอ
มัน มันไม่ใช่อ่ะ
เขาใส่คือกี่ลายแท้ถุงกับสอบ
ยามัน
มันไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ มันขึ้นมาแล้วมันก็เป็นแปลเป็นภาษาลาวเนี่ยฉันไม่ฉันอ่านไม่ออกภาษาลาว <laughs>
เพราะว่าเคยอ่านแต่ภาษาไทยเหรอ
อืม มันเพี้ยนไงมันอันมันแปลให้เพี้ยนไง วันนี้เป็นตาจะได้เยอะอยู่นะเนาะ
น้องหมายเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หกโรงเรียนบ้านนาว่า
<laughs> คุณแม่ขายไร่ขายนาบ่
แม่ขายไร่ขายนาส่งหมายเข้ามาเรียนจกเตา
เอ้าทำไมมันแปลเป็นภาษาลาวบอกกูบ่เข้าใจ
เป็นอะไรเฮ้ย ฮะ
มันมาเปลี่ยนเป็นภาษาลาวหาสิแตกอีหยัง เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า เป็นเสียงของเรียมคนเก่า ที่เฝ้าติดตามให้กลับสุพรรณ พ่อแม่เรียมตายวัวควายไรนาเรียมนั้น
เธอก็ชอบแต่มีก็ชอบีนะ
ไม่ม ใครเขาจัดการ
ยังยัง
จึงหรือพี่ขวัญคนดีของเรียม
กระสอบกับมิ้นตั้งแต่หนัง
เนาะ
เรียมหนีสุพรรณ
หนังงัวเน่า
ลุ่มหลงสวรรค์ลืมพ่อลืมแม่
มันแม่นจังได้ไปถอกเอาบอลเขาใส่หนังว่าเนามันถิ่มเนาะ
วัวควายของเรียมตายแน่
เว้าเป็นเล่น เอาอีหลี
อนาจใจแท
เออ ไปเอาไปถอก้เอาในบอลเขาใส่เอามัน
เพราะไม่
เอาย่ามาแล้วเขาจะจูดนะ
เค ยเจียม
กระสอบดีแล้วก็
เรียมกับสุพรรณ
ถอกเอา
ตามคำพี่ขวัญของเรี
เออก็เออมาแก้มาเลยไปจูดเลยพ่อ
ยม กลับไป แบกจอบแบกเสียม
กระดูกกระเดี่ยวเลยไปจูดเลยพ่อ
พลิกฟื้นฟื้นหน้า ดีกว่าอยู่กรุง สุพรรณบ้านเรา คิดถึ
ยังหมายไปก็
งตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นบ้านป่า
ว่าป่านนายามาได้สองสามสอบมาเพียงไม่ทีได้เก้าสอบใช่ไหม
มีไรมีนา มีข้าวใส่ยุ
ป่านนายามันได้มันสิได้หอดเก้าสอบเมื่อกี้
ง ที่กลับเมืองหลวงหลอกลวงจริงหนอคนกรุง
มันเม่นอยู่มาเจ้าที่มาเชื่อไปอยู่ของเฮ้ย
น้ำตา อีสาวบ้านทุ่ง
นั่นแหละใส่ทาน
ต้องไหลเหมือนเรียม
ห้อยกับคนนะที่สิเป็นลม
มีมากนักหนา
ถ้าเกิดว่าเขาซื้อน้ำเจ้าเขาสิเขาคือสิบอกว่า
เสียงนี้ทีดังแม่จ๋าจงฟัง
เฮ้ย่หันอยู่ใช้ได้ทานนี่
เสียงนี้ใช่แน่ เป็นเสียงของเรีย้มลูกแม่
โอ้ย โอ ย กูหลอดเมื่อยกับเพลงกูนองเพ่ลงนี่เด้
ที่แม จะแง
วะ
ร้องเรียกควรหา
ล้างเลยล้างเลย
แม่สิ้นลมปราณวิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า จะหลั่งน้ำตา เมื่อกลับสุพรรณ สวดสวดมวนโพดมวนโพมวนอยู่ผู้เดียว อ่ะอ่ะ อีกรอบนะเอาอีกรอบนะเพลงนี้กำลังมวนนะน้องไม้ <laughs> เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋า
จะปิดหนาเฮ็ดหยัง
จงฟัง
ฮะ
เสียงเรียมไงเล่า
จะปิดหนาเฮ็ดหยัง
เป็นเสียงของเรียมคนเก่า
เนี่ยฟิวเขาหนามาได้
ที่เฝ้าตามหา ให้กลับสุพรรณ พ่อแม่เรียมตายวัวควายไรนาเรียมนั้
โอ้ยอีเลี่ยมเอ้ย
น ไม่ มี ใครเขาจัดการ
กูเมื่อยนะอีเลี่ยม
จริงหรือพี่ขวัญ คนดีของเรียม เมียห้องเพลงให้ฟังกันยังว่าบ่ม่วน เรียมหนีสุพรรณลุ่มหลงสวรรค์ลืมพ่อลืมแม่
กลับสุพรรณกับกลับเด้อ
วัวควายของเรียมตายแน่
ฟังเพลงจนปวดเหี่ยวอยู่
โอ้ย
ไปเหี่ยวกันฟังเพลงจนปวดเหี่ยว
มันม่วนแห้งปานนั้นบ่เฮ้ยฮะ เนี่ยห้องม่วนปานนั้นบ่
ห่วยมวนบ่มวนก็จนปวดเหี่ยวเล้ย
อาณาใจแท เพราะไม
ไปเหี่ยวกัน
่ เคยฟังให้มันจบก่อน
มวยปวดเหี่ยว
โว้ยเหี่ยวหัน เรียนกลับสุพรรณตามความที่ขวัญของเรียมกลับไป แบกจอบแบกเตียมพลิกฝืนพื้นหน้าดีกว่าอยู่กรุง สุพรรณบ้านเรา คิดถึงตลอดเวลา หรือว่ามึงอยากไล่เสียงเพลงอีเรียมบ่
มันจะบ่ได้ทุกข์
ถึงแม้จะเป็นบ้านป่ามีไรมีนามีข้าวใส่ยุง ผิดกับมึงหลวงหลอกลวงจริงนะคนกล
นั่งดูค่ะ
ง น้ำตา สาวบ้านทุ่งต้องไรเงินเรียมมีมากนักหนา
กลับมาแจ้นี้ นั่งพื้นมันนะก็ได้ในจ้องเห็นนั้น
เสียงนี้ที่ดังแม่เจอจังฟังอุ้ยจนมาหอนหามึง เสียงนี้ใช่แน่
ก็กระตั้งชื่อเพลงว่าเพลงมาเห่าอ่ะ
เป็นเสียงของเรียมลูกแม่ ที่แม่ชะแงร้องเรียกหวนหา แม่สิ้นลมปลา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 วิญญาณแม่คงลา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 ลอยมา เตือนโลกให้รู้คุณค่า ต้องหลั่งน้ำตา มากลับ สุพรรณ
โอ้ยมันมีแต่ถิ่นเดือดร้อนเอาเขาเชื่อพี่ต่อแล้วห้องออกไป
อย่าว่าแต่คนฟังแต่คนห้องนี่ก็ใจสิขาดพี่น้องเอ้ย
มันไม่เลยนั่นนะ ถ้าตัวเองเอาไปเชื่อรับรองมันอย่างนั้นห้องนั่นเอาห้องเอาที่เอาที่ดินใส่ไปห้องตรงนั้นก่อนปูนั่นนั่นไม่กระเด็นเข้าหัว
มื้อนี้มารุ่นว่าสิได้จักกระสอบค่ะ เฮาก็ได้สองกระสอบผ่านไปผ่านไป เดี๋ยวมาเก็บซอยนางก่อนค่ะ ห้องเพลงเมื่อยแล้ว อาทานไม่แต่นะค่ะค่ะพี่น้องเอ้ยได้ครบฟัง ไม่แตร่นะไม่แต่แตร่นะคะไม่แต่แตร่นะทานมันค่ะ
ไม่ยัง ไม่แต่แต่เบิ้ง
ไม่แต่แต่
สิไปเบิ้งแม่เสี่ยวตอนแม่เสี่ยว แม่เสี่ยว
อายคงมีเจ้าของแล้ว
เจ้าเขาไปเฮ็ดหยังอยู่ฮะ
ฮะ
เจ้าเขาไปเฮ็ดหยังนะ
เจ้าของแล้วบอก
มันหนาวแล้วเขามัน
<laughs>
ว่าจะมาลำได้งั้นทำ
แม่เสี่ยวเอาถ่านออกแล้วก็ปีใหม่เฮามาลีอยู่นี่เนาะ
ยามมอง
มาสลองอยู่นี่เนาะ
อยู่คอย
มาสลองอยู่เต้านี่
ไปหัวก็คอย
อืม
ยาม
จังหวะคักเพิ่นเขาไปเอาถ่านอยู่ข้างในพู้
มาหัวอกทาง
โอ้ย
ตั้งตารอ
อืม
นับวันไม่มี
อยากทานแล้ว
ตั้งตารอ
หายใจออกบ่
นับวันไม่เหือดหาย
ออกมาหายใจก่อนตี
เขาอย่างหนาวตายหนาวด้วยข่อยฮอดจนข่อยสั่น
นี่เรือผู้ชายหัวใจของทำด้วยเพียง ตึ๊ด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 ไปกินละหมูแฮมสุกี้ไปกินละหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกกับกายยกกงคนสุขเลยโลนะหาหมดแต่ผู้สาวรำได้ข่าวเอแฟนหลายคนนำอารมณ์มาใช้คดินสาวกาฬสินธุ์ เมื่อวางแล้ว ผู้ชายแต่มันนกสันไล
ดินใต้จนมันคอยเนาะ
เออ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 
ตอนนั้นคือว่าพอได้ทดสอบมันได้เป็นร้อยผมจัก
อันนี้ อันนี้ ทางกระจาง
จางเลยนะ ของอาย
ของนางและอาย ก็สันเขาเราใจกัน ตั้งแต่นั้น มันควรปันในรัก มันน้อยลับตายังเที่ยวฝันเห็นเอื
สี่สอบแล้วเนาะได้สี่สอบแล้วได้แม่เสี่ยว
อ มีความหมายในตาเจ้า เพื่อนที่เฮาเซิงกัน
จนหนาวกลับบ้านบ่ฮู้
เป็นตะบันบ่ฮู้
ง่ายไล่
เสื่อม จากหลักหลักเลือ
เที่ยวคือเม็ดไฟใหม่เม่นแท้
ต้องทุบให้มันแตกอีกแล้ว โอ้เต่าตัวนี้ได้หลายกว่าตะกอนนะเฮ้ย โอ้ยหมุนหมด
งามไดเป็น รู้สึกว่างามงาม ไปดังคือสิกล้าขนาด
ถ่านกับเมียไผงาม
ถ่านแล้วเฮ้ยงาม
เอาถ่านเฮ็ดเมีย
งามจะได้จะคืออยู่
<chuckles>
เอาถ่านเฮ็ดเมียจ้ะ
อืม
ความรักมีความรัก ทานนะจ๊ะทาน ทานนะจ๊ะทานสอบละ ร้อยสอบละร้อย บ่แพงดอก
มีแต่สาวม.ปลายมาเก็บถ่าน
บ่แม่นหม้อปลายมีแต่สาวบ้านปลายเลย
สาวม.ปลาย
สาวบอป้ายไปสาวอยากตาย
<laughs>
สาวบ้านปลาย
สาวม.ปลายยังอายคำฮัก
เฮ้ยของเตะ
มีสาวอกหักติดแล้วแกรอบ่
เบิดเลยเฮ้ย
ย่างลาย
ได้
เหรอ
เก็บขาไปตั้งกันนี้เขาเขาเขา
จะสิไปตักหินบ่
เออป๊าดยังบักลายลาย
แต่มันอย่าไปตั้งกระยันพัวมัน
เดี๋ยวจังมาเบิ่งว่ามันสิได้จักกระสอบพี่น้องเอ้ยเก็บซะก่อนมาเก็บค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อยได้จักกระสอบ
ตอบ บ้านเป็นยังได้ลายแท้ เก็บจนหมดแต่มีมดจะคือ
งวดนี้ได้หลายสอบแล้วเกือบสิบผู้เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบอกไปยังไงว่าเก็บ ฮะ
เดี๋ยวจักสอบอีกหน่อย
ตกใจได้ได้หมุนกระดาหมุนเป่าโบง
ไปอีกหน่อย มาได้จักสอบ
ได้หมุนเป่าโบงกระดาได้ตั้งสิบกว่าซอง
สิบได้สิบป่ะ
สอบเดียว
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หก บ่ฮอดสิบก็บ่เต็มเนาะ
เก้าครึ่ง
ย่างอยู่ในเต่ากับ
เก้าครึ่ง อย่างบ่
พี่หน่อย
แน่ก็ได้ได้สิบอยู่ดอกนะขนาดนั้น แสดงว่าธุรกิจของนางวันนี้นาง
ธุรกิจ ธุรกิจไม่เกี่ยวได้สิบสอง
ได้กำไรกำไรกำไรผลผลิตของนางได้เต็มสิบนะคะ พี่น้องเอ๋ย
ไม่ต้นเดียวได้สิบสอบ
ในตอนเดียวได้สิบสอบ
เอาไปอบย่างมาเนี่ยสิเบิร์ด
ไปไว้เก็บภาพบรรยากาศไว้สวัสดีก่อนนะพี่น้องค่ะอย่างไรก็จะมีความเป็นกำลังใจให้ตุยตุยค่ะบ่จักจากแลนจกเต่าบ่จักจากแลนไปตากินน้ำผัวเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
ของกินกับบื้อใต้อยากทานกับบื้อใต้อยากทำที่ได้
คนขยันคนขยัน
เอาไปไว้อบไก่สิบเบิร์ดเป็นสอบผมว่าไก่น้ำเข่ามันหยาบ
คนขยันก็อย่างนี้แหละค่ะไม่ได้อึดตายอยากค่
เออ
จ้
ใต้อ
ะ
า
ยาก
ขยันไม่มีวันอดตายนางบอกว่า
ค่ะขยันแบบนี้ขยันมืดโมขยันกำดับขยัน
ดูดังดูดังมานะ
ขยันแบบนี้ขยันตีนแตกค่ะ
ผู้ดัง ผู้ดังนางดำเป็นขอพังวังอยู่
ขยันแบบนี้ไม่มีคนเอาไปเยี่ยวนะคะ
ขยัน
ขยันขี้เล
ขยันไม่สวยใช่ไหม
โอ้ขยันไม่สวย
กะสร้างกะสร้างเขาแต่ขยันนะพี่น้อง โอเคละค่ะติดตามคลิปหน้าแล้วกันขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนแล้วกัน
จ้า
สวัสดี
ขยันนมไม่มี
สวัสดีจ้า
ครับ
หีตดได้ค่ะ
โน่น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 
ส่วนลีโอกับซีกับมา
สวัสดีจ้าเก็บทานจ้า
มาซอยแป๊ะๆค่ะมาซอยเก็บถ่านนิดหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะ ก็จะได้อำลาพาจากเหมือนกัน
จ้า
อ๋อ
จ้า